มาเรามาลุ้นการ์ด เอส เอส อาร์ ที่จอมเกลือได้นะครับเพื่อนๆนะเปิดคาบิกอนมาก่อนนะโอ้ยฟอยล์สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ คาบิกอนเป็นการ์ดใช้งานนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ เบลล่าคาสุนะครับเป็นฟอยล์นะครับ และการ์ด เอส เอส อาร์ ที่จอมเกลือนั้นได้ก็คือ โอ้โห วันนี้จอมเกลือดวงดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนะเปิดได้การ์ด เอส อาร์ อีกแล้วนะครับเปปเปอร์นะเปปเปอร์โอ้โหการใช้งานมีราคานะครับเพื่อนๆ แล้วนี่อะไรนี่เพปเปอร์นะครับเป็นนกนะฮะไม่ใช่เปปเปอร์นะเป็นการ์ดเทนเนอร์นะครับ และการ์ด เอส อาร์ เทนเนอร์ที่จอมเกลือนั้นได้ก็คือสวัสดีครับเพื่อนๆนายทีนเอ็กซ์น้อยรอยก่อนจอมเกลือนะครับวันนี้เราจะมาเปิดการ์ดโปเกมอน
Shiny Treasure.
จำนวนห้าซองนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหคราวก่อนผมเปิดการ์ดโปเกมอนอนารยะไปสิบห้าซองเกลือล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆนะมาคราวนี้ขอแก้มืออีกครั้งนะฮะเป็นการ์ดโปเกมอน Shiny Treasure จำนวนห้าซองนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ผมเก็บรวบรวมสะสมมานะฮะเวลาผมไปจังหวัดไหนผมก็จะไปซื้อที่ร้านขายการ์ดจังหวัดนั้นนะฮะแล้วก็จะเก็บรวบรวมมาได้ห้าซองนะครับเพื่อนๆนะไม่ได้ซื้อจากแหล่งเดียวกันนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามารุ้นกันนะฮะว่าเราจะได้ตัวดีตัวเด่นตัวดังหรือเกลือหมดหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นว่าเราจะได้ เอส เอ อาร์ หลายซองเลยนะครับเพื่อนๆนะมาเริ่มซองแรกเลยนะครับแกะมาแล้วนะฮะโอ้โหซองแรกนะครับดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะฮะ มา แบบสอบถามนะครับเพื่อนๆนะ เนียวฮะ ชิรุซูรุนะฮะการ์ดธรรมดาผมให้หนึ่งบาทนะครับเพื่อนๆการ์ดฟอยล์ผมให้ห้าบาทนะ โดโดริโอนะครับสตาร์มี่นะครับ เคนทารอสนะครับเพื่อนๆนะ โอ้ซองนี้ได้การ์ด อาร์ อาร์ นะเพื่อนๆมิไลดอน อี เอ็กซ์ นะฮะบวกไปห้าสิบบาทนะครับส่วนการ์ดพิเศษผมก็จะไปดูราคาตามที่ซื้อขายกันจริงนะครับเพื่อนๆนะ เพปเปอร์นะครับอาหารเรือนะครับ พาจิริชีนะครับเพื่อนๆไปแล้วซองแรกเกลือนะฮะ ได้มิเลดอนไปนะครับการ์ดใช้งานนะครับเพื่อนๆ ต่อที่ซองที่สองนะครับ แกะมาแกะมา ซองละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเพื่อนๆนะ ห้าซองก็แปดร้อยบาทนะครับ ออราทิฟ ฮิโตคังเงะ ฮานิโกะ ฟอยนะครับสตินเดอร์นะครับเพื่อนๆเบลาคาสุ โอ้โห ได้การ์ด เอส เอส อาร์ แต่มันเป็นดอก โอ้โห จอมเกลือได้ เอส เอส อาร์ แล้วรอดแล้วเพื่อนๆ ห้าซองนะ ซื้อจากห้าที่นะเพื่อนๆนะ ผสมรวมกันนะ โอ้โห เอส เอส อาร์ รอดละ อ่า มาต่อกันที่ซองที่สามนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เออ เอส เอส อาร์ น่าจะเป็นโปเกมอนนะครับเพื่อนๆนะ เรามาลุ้นว่าให้ได้ตัวดีนะ ก็จะมีราคานะครับ มา เนียวฮะ วัคเนซุมิ คาโบ โวโทลอสฟอย ลูจาบูฟอยนะฮะ เพอร์ฟูตงฟอยนะครับ การ์ด อาร์ อาร์ นะครับเพื่อนๆนะ ฉงเจี้ยนนะโห เห็นขายกันสิบบาทนะครับเพื่อนๆนะ การ์ดฉงเจี้ยน อ้าว ได้คันเบ็ดชั้นยอดนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มีราคานะ คันเบ็ดชั้นยอด เป็นการ์ดใช้งานนะครับเพื่อนๆ ต่อกันที่ซองที่สี่นะฮะ วันนี้จอมเกลือมาของดีนะฮะ มา ดวงเริ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เออ แกะออกมานะครับ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับเพื่อนๆ สำหรับ Shiny Treasure อี เอ็กซ์ นะฮะ ยังไม่ขาดตลาดนะครับ มา เรามาดูกันนะครับ แบบสอบถามมาก่อนเลย พามอด พาปิมอตจิ โบลอนนะครับเพื่อน ฟอยนะฮะ ฮากาดอก รับเฟเชีย เย้ ได้ใช้นี่เล็กด้วยนะฮะ โอ้โห ครบเครื่องจริงๆเลยจอมเกลือ การ์ด อาร์ อาร์ อีกนะครับ ลาวโบนนะ ได้อยู่นะ อาร์ อาร์ ลาวโบน อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆนะ อ้าว เอส อาร์ นะเพื่อนๆ แล้วเป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เออ ขอให้ได้ตัวดีนะครับ โอ้โห ห้าซอง จอมเกลือมือทองมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งใบ เอส อาร์ หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ใช้นี่เล็กอีกหนึ่งใบนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ยิ่งกว่าเปิดหนึ่งกล่องสิบซองอีกนะฮะ มาต่อที่ซองที่ห้านะฮะ มัวแต่โม้ มา ลุยกันที่ซองสุดท้ายนะฮะ ขอให้ฮิตมาอีกนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาต่างที่ต่างถิ่นนะ อ่ะ มา เริ่มมาด้วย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  <laughs> ช่วยแบบสอบถาม เนียโรเต โคมาธนา ฮิราฮินะนะครับ ฟอยนะฮะ มิการูชา ฟอยอีกฮะ ยูกิโนโอ โนโอนะฮะ เพอร์เพอร์ฟอยนะครับ โอ้โห ซองนี้การ์ด อาร์ อาร์ นะฮะ เป็นน้องมิวนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนแพงนะอันนี้ เออ เดี๋ยวนี้ถูกละ มิว อี เอ็กซ์ นะครับ เนทิโอ นะฮะ เออ แล้วก็แมชชีนท่าต่อสู้พลังแฝงรวดเดียวนะครับ คาบิกอนธรรมดานะ โอ้โห จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ห้าซองดูสิ โอ้โห อย่างก็เปิดหนึ่งกล่องอ่ะ โอ้โห มือทองขนาดไหนเนี่ยจอมเกลือนะครับ ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ นะครับเพื่อนๆ อื้อหือ <laughs> อิ่มเลยนะฮะ แต่ว่ายังขาดทุนอยู่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเลยนะครับเพื่อนๆนะ มาดูซิว่าการ์ดฮิตเราจะได้ตัวดีหรือเปล่า Revolution Energy นะครับ มาเปิดข้างหลังก่อนนะคะ มิงโก้นะครับ การ์ดธรรมดานะการ์ดขาว อ๋อ เนลเคอร์นะฮะ เนลเคอร์ คาบิกอนนะครับ โอ้โห ฟอยล์นี้สวยนะ คาบิกอน ผมให้ ห้า บาทนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าเขาน่าจะขายแพงกว่า ห้า บาทนะ เพราะว่าคาบิกอนเป็นการใช้งานนะครับเพื่อนๆ อืม มา เรามาลุ้นกันนะฮะ การ์ด เอส เอส อาร์ ที่จอมเกลือได้นั้นก็คือ อะไร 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 โอ้โห ดอกไม้คิราเฟอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ เออ <laughs> ผมเห็นขายต่ำกว่าร้อยนะ แต่ผมให้ร้อยนะ ถือว่าให้เกียรติการ์ด เอส เอส อาร์ นะครับเพื่อนๆนะ <laughs> บางทีหนึ่งกล่องมีแค่ใบนี้ใบเดียวนะครับเพื่อนๆ พันหกกับขายไม่ถึงร้อยโคตรจะคุ้ม มา เดี๋ยวเรามารุ้นการ์ด เอส อาร์ อีกใบที่จอมเกลือได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ นี่จอมเกลือเปิด ห้า ใบนะฮะ โห มือทองนะฮะ แก้มือจากรอบที่แล้ว อำนาจอนารยะนะฮะ อย่างเหี่ยวเลยครับ ปีนะฮะ ปีเปิดข้างท้ายก่อน ตอนนี้ติดลบไป สองร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห เพปเปอร์การ์ดใช้งานนะครับเพื่อนๆนะ เออ การ์ดใช้งานนะครับ อืม ราคา หกสิบ บาทนะ เห็นขายกัน ล่าสุด เพปเปอร์นะครับเพื่อนๆ เรามาลุ้นการ์ด เอส อาร์ ที่จอมเกลือได้นะฮะ เป็นการ์ดเทนเนอร์นะครับเพื่อนๆนะ อ๋อ และการ์ดที่จอมเกลือได้นั้นก็คือ อาฮะทรงแบบนี้ พ่อหนุ่มผู้ตัดสินนะครับเพื่อนๆ บวกไป สามร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห ตอนนี้พลิกมากำไร หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆเนาะ เป็นการ์ดใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็เป็น เอส อาร์ นะเลยมีราคาหน่อยนะครับ ใบนี้ โอ้โห สรุปนะฮะ จอมเกลือได้ทั้ง เอส เอส อาร์ นะครับ คิราเฟอร์ แล้วก็ เอส อาร์ ผู้ตัดสินนะครับเพื่อนๆ อืม ได้กำไรไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท อื้อหือ กู้หน้ามาแล้วนะฮะ คราวที่แล้วนี่อย่างเหี่ยวอย่างเฉาเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เออ แล้วยังแถมได้กัส อาร์ อาร์ สามใบนะฮะ เอ้ย สี่ใบนะครับเพื่อนๆ ไชนี่เล็กอีกหนึ่งใบนะ อย่างก็เปิดเป็นกล่องเลยนะครับ อื้อหือ นี่ เจ้าไชนี่เล็กนะฮะ ลัฟเฟเชียนะฮะ มา วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับ ขอฝากคำคมไว้หน่อย May the soul be with you นะฮะ ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่านนะฮะ ขอให้ทุกท่านนะฮะ ในวาระสงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขเล่นน้ำอย่างสนุกสนานฮะ กลับไปหาครอบครัวอันแสนอบอุ่นนะฮะ แล้วกลับมาทำงานใหม่เรียนใหม่นะฮะ โอเค วันนี้สนุกมากๆเลยนะฮะ ถือว่าเป็นการมือดีต้อนรับวันสงกรานต์นะครับเพื่อนๆ โอเค บ๊ายบาย ไปก่อนนะ เอ้ย อย่าลืม Subscribe จอมเกลือด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเค <laughs>